รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับคู่สมพลคู่ธาตุหนุนนำดวงชะตานะครับครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็จังหวะนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะครับแต่ไม่ได้มาเดี่ยวๆนะครับก็มีดาวนะฮะเจ้าเรือนภพลาภะตามมาประกบอยู่คู่ด้วยดังนั้นเนี่ยเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงตรงนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะด่วนค่อนข้างจะไวค่อนข้างจะเร็วนะครับความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นที่มีความเป็นลาภผลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเรียกได้ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเป็นคนธาตุลมอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการปรับการเปลี่ยนเนี่ยผมว่าค่อนข้างไวนะครับโดยเฉพาะการปรับการเปลี่ยนแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับผลดีได้รับลาภผลเนี่ยนะฮะน่าจะไม่ต้องเรียกได้ว่าไงบอกไม่ต้องบอกกันมาก <laughs> ไม่ต้องบอกกันมากนะฮะตรงนี้นะฮะบอกได้เลยนะฮะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะโอกาสนะฮะที่จะมีลาภมีผลกันเข้ามาแบบด่วนๆเนี่ยมีทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยลาภผลที่เข้ามาเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่เรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์นะครับไม่ใช่เรื่องถูกหวยรวยเบอร์นะครับแต่อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะครับเป็น เรื่องที่ สิ่งที่ตัวท่านเนี่ยทำอยู่นั่นแหละครับผมแล้วแล้วก็การที่มีตัวท่านเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะกับสิ่งที่เป็นลาภผลนั้นแน่นอนครับคงต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรื่องการเรื่องงานกันเป็นหลักนั่นแหละนะฮะเป็นหลักนั่นแหละนะครับก็ทีนี้มันจะมีส่วนที่เรียกได้ว่าตัวคู่ครองของท่านเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนที่จะทำให้ตัวท่านเนี่ยได้รับโอกาสเหล่านี้นะครับเพราะว่าจังหวะที่เรียกว่าไงฮะการเงินนะครับนะการเงินมีความเป็นราชาโชคนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าการเงินมันกับคู่ครองมันก็ดาวเดียวกันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะที่เขาจะมีโอกาสที่จะแนะนำสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีหรือช่องทางที่ดีเนี่ยมาให้เนี่ยก็จะมีดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเราก็แค่เปิดหูรับฟังเปิดตามองดูนะครับก็จะได้เห็นก็จะได้รับรู้นะครับถึงเรื่องราวถึงโอกาสต่างๆก็ลองใช้ ปฏิภาณไหวพริบนะครับที่มีอยู่นะฮะขอ อย่างมากอยู่แล้วนะฮะบอกได้เลยว่าอย่างมากอยู่แล้วของตัวชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยนะครับในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆนะครับเรียกได้ว่าคิดกันไวเป็นกรดนะครับเรียกได้ว่าคอมพิวเตอร์นี่อายกันเลยทีเดียวนะฮะในเรื่องของการตัดสินใจนี่ผมบอกได้เลยราศีตุลเนี่ยตัดสินใจไม่แพ้ใครจริงๆนะครับตัดสินใจเร็วนะครับตัดสินใจเร็วโอกาสที่จะทำให้เกิดผลกำไรโอกาสที่จะทำให้ได้เปรียบเนี่ยนะฮะมีมากทีเดียวนะฮะมีมากทีเดียวในจังหวะตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่า ยังมีจังหวะดีๆเกิดขึ้นอีกหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์ ยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเรียกว่าชาวตุลช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านมองเรื่องเรื่องนี้เอาไว้นะครับ เพราะมันมันจังหวะดาวมันอยู่ตรงนี้อยู่อีกนานนะฮะแล้วก็มีตัวดาวเกตเนี่ยมากระตุ้นอยู่ด้วยไอ้ครั้นจะอยู่เฉยๆที่ผมว่ามันก็คงไม่ใช่แหละนะฮะเรียกได้ว่าโอ้อยู่ว่างๆนี่ก็เรียกว่าดูเอ่อเขาเรียกแคตตาล็อกรถดูรุ่นรถนะเปรียบเทียบตรงนั้นเปรียบเทียบตรงนี้ข้อมูลตรงนั้นข้อมูลตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยหาดีลที่ดีที่สุดอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้บางครั้งเนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวเองนะครับนะฮะไม่ได้ทำให้ตัวเองแต่ว่าทำให้กับบุตรหลานนะครับบุตรบริวารต่างๆนะครับเพราะมันเป็นจังหวะที่นะครับดาวเจ้าเรือนภพปุตตะเนี่ยมาอยู่ที่ภพปัตตานีแล้วก็เล็งตัวเองอยู่ดังนั้นเนี่ยเรื่องอะไรต่างๆที่เราคิดเรื่องอะไรต่างๆที่เราทำไม่พ้นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของเรานี่แหละครับอยากให้เขามีนะฮะอยากให้เขาได้นะครับคือเขาได้ก็เหมือนเราได้เพราะว่าความรักที่เรามีต่อตัวเขานั้นก็ไม่ต่างจากการที่เรามีต่อตัวเราเองคือเห็นเขาได้สิ่งที่ดีเราเองก็มีความดีใจอาจจะดีใจมากกว่าด้วยซ้ำไปก็ได้นะตัวเราอาจจะลำบากสักนิดนึงแต่ว่าอย่างว่านะครับก็คนที่เรารักได้สิ่งที่พึงพอใจได้สิ่งที่ต้องการดังนั้นเนี่ยเป็นจังหวะดีครับเป็นจังหวะดีมันเกิดการหนุนเสริมดังนั้นผมเชื่อว่าต้องได้ครับแล้วยังมีโอกาสที่ ดียาวไปจนถึงต้นปีหน้านะครับนนมีนาคมปีหกสิบหกนนนะฮะยังยังได้อีกยังมีโอกาสได้อีกดังนั้นใครคิดอ่านทำการอะไรเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะโอ้โหเหมาะมากๆครับตรงนี้ได้ได้จริงๆครับผม ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ออราเคิลศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับมาร่วมด้วยในการออกคำทำนายนะครับก็มีปัญหาอะไรมีคำถามอะไรอยู่ในใจก็เลือกไพ่ออกมาหนึ่งกองนะครับตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกนะฮะตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้ คำพยากรณ์ก็ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ อ่ะเรามาตั้งจิตอธิษฐานกันเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่หนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าการร้องขอนะครับการที่เราจะขออะไรนะฮะที่เป็นการขออาจจะขอที่แปลกๆหน่อยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขอสิ่งโน้นสิ่งนั้นนะฮะอาจจะรวมไปถึงการขอสินเชื่อนะฮะอาจจะเป็นการขอเอ่อคำ approve จากที่คำขออนุญาตอะไรที่มันแปลกๆนะฮะก็จะได้รับคำขอได้รับการอนุญาตตามประสงค์นะครับเรียกได้ว่าจังหวะเวลามันเหมาะนะจังหวะเวลามันได้นะครับความร่วมแรงร่วมใจในช่วงตรงนี้เนี่ยของการรวบรวมสิ่งต่างๆนะฮะก็จะเป็นตัวหนุนนำนะครับทำให้การขอเหล่านั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ อย่างที่ต้องการนะครับดังนั้นไม่ว่าใครจะมีความต้องการที่อะไรต่างๆในช่วงนี้โอกาสได้เนี่ยมีสูงทีเดียวครับก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จให้ได้ตามที่ตัวเองขอได้ตามที่ตัวเองหวังไว้นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับความรู้ใหม่ๆที่ท่านจะได้รับมาในช่วงนี้จะเป็นนะครับเรียกว่าสิ่งสำคัญนะในการที่ท่านจะตัดสินใจในการที่ท่านจะ มีใช้ในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวของท่านเองนะครับก็ มองว่าความรู้หรือองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้นะฮะก็เหมือนกับว่าเทวดาพระพระพฤหัสเนี่ยได้เสด็จมานะฮะอยู่ร่วมกันกับท่านนำความรู้อันไพศาลนำแหล่งสติปัญญามาให้ตัวท่านใช้ให้เป็นประโยชน์ครับใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เมื่อเจอแล้วเมื่อพบแล้วเนี่ยนะฮะก็ขอให้เลือกเฟ้นนะฮะแต่สิ่งที่ดีนะครับแล้วก็นำไปเป็นประโยชน์นะในการตัดสินใจและทำเรื่องราวต่างๆให้ประสบความสำเร็จในลำดับต่อไปครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับขอเลยได้ว่าการไปไหนมาไหนในยามค่ำคืนนะครับให้ระมัดระวังไว้สักหน่อยนะครับก็เรียกได้ว่าระวังไว้ไม่เสียหายนะครับระวังไว้ไม่เสียหายนะครับแล้วก็อะไรที่เราเคยทำไว้ในอดีตเนี่ยก็บางเรื่องเรานึกได้บางเรื่องเรานึกไม่ได้แต่ถ้าเรื่องไหนพอจะนึกได้แล้วมันเป็นปัญหาค่อยๆทยอยค่อยๆแก้ไขนะครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยคิดว่าถ้าไม่แก้ไขหรือไม่อะไรต่างๆเหล่านี้โอกาสที่จะถูกพบเห็นนะฮะของเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นไปได้มากนะฮะตัวท่านเองก็มีความระแวงอยู่นะฮะว่า จะมีคนมารู้มีคนมาพบเห็นเรื่องราวเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยก็อะไรพอแก้ไขได้นะฮะก็ค่อยๆแก้ไขค่อยๆจัดการไปนะครับก็จะทำให้เอ่อเลยหลอดปัญหาลดลงนะครับความกังวลก็คงจะลดลงตามไปด้วยนะครับก็ระมัดระวังกันแล้วก็ทำเท่าที่จำเป็นจริงๆท่านที่ไปกองที่สี่นะครับไม่ว่าท่านจะทำกิจการอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นจังหวะที่เหมาะแล้วนะครับพระพรหมได้เสด็จมานะครับพรหมเป็นผู้สร้างนะครับเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ จะดำเนินจะเป็นไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาหลอมรวมกันนะครับก็ไตร่ตรองนะครับมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะไม่ใช่คิดแบบเด็กๆนะครับเอาใจเร็วโดดได้นะครับเรียกได้ว่า มีวุฒิภาวะสูงนะฮะในการที่จะตัดสินเรื่องราวมีความเป็นหัวหน้านะฮะสูงมากนะครับมีความเป็นผู้จัดการสูงนะครับเรื่องราวอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามานะฮะก็จะสามารถที่จะว่าไง เอามาประมวลเอามารวบรวมนะครับแล้วก็ตัดสินใจ ให้เกิดประโยชน์กับกิจการ ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวของท่านเองได้แน่ๆเลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ก็เรียกได้ว่าคงมีอะไรให้ทำเร็วให้ทำด่วน แต่ทำเร็วทำด่วนก็ยังได้ลาภได้ผล ไม่ใช่ว่าทำเร็วแล้วทำด่วนแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ ก็ยังหมายตาอะไรอยู่ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะก็ขอให้เล็งไว้แล้วก็ดำเนินไปนะมีโอกาสได้ครับมีโอกาสได้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน